สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ พี่เขาบอกว่าสวยกว่าในโทรทัศน์แต่ว่าเอ๊ะนักข่าวเขาขายให้ดีๆแล้วนะคะ ค่ะเป็นยังไงรอกันนานไหม ร้อนนะวันนี้แต่วันนี้ไม่ร้อนนะวันนี้อากาศดีนะ ดีใจมากเลยนะคะเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นนู้นจนมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆนะคะเมื่อกี้ก็มีจับมือถ่ายรูปกันมาตลอดนะคะก็ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวดิฉันแล้วก็สสทุกท่านนะคะต้องขอบคุณมากๆเลย และแน่นอนว่าถ้ามีปัญหาเดือดร้อนอะไร บอกสสเพื่อไทยตรงนี้ได้หมดทุกคนเลยนะคะ บอกได้เลยนะเราจะเป็นตัวแทนให้นะเราจะไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้นะคะมาก็นี่ตรงประตูน้ำตรงนี้นะ ก็ พูดน้ำเห็นเมื่อกี้ท่านสุทินเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่ใครจำพ่อใหญ่ได้บ้างเนาะ ค่ะตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะมาให้งบนะตรงนี้ทำตรงนี้ขึ้นมาผ่านมาประมาณเกือบ 20 ปี มาถึงลูกสาวได้ทำงบซ่อมแซมพอดีเลยนะคะ แล้วก็ท่านอธิบดีบอกว่าตรงประตูเนี่ยเสร็จปีนี้แน่นอน นะคะเพราะฉะนั้นก็ดีใจมากที่เสร็จปีนี้นะปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งก็จะได้ถูก แก้ปัญหาไปนะคะ แต่ขอถามก่อนก่อนจะไป ใครได้ไร่ละพันแล้วยกมือหน่อย แล้วใครเป็นกลุ่มแรกที่ได้10,000 บาทจากรัฐบาลยกมือหน่อย โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ยังไม่ได้เสร็จกลุ่มต่อไปนะ ใครเป็นสาวๆหนุ่มๆ60 อัพยกมือเลย ลงทะเบียนแล้วก็รอไว้เลยนะจ๊ะเข้าข่ายเขาบอกว่ามาก่อนตรุษจีนนะ ไม่ได้มาในซองแดงนะ แต่ว่ามาผ่านบัญชีเลยแหละถูกไหมนะคะเป็นเงินสดนะคนที่60กว่า มีสามรอบนะคะทั้งหมดสามรอบ ยังไม่ได้ ใช่รอบสองมายังไม่ตรุษจีนเลยตรุษจีนปีหน้า อายุยังไม่ถึง
รอบสามรอบสามรอบสาม
ขอบอกก่อนว่า พี่น้องชาวอีสานนะ แรงดีเหมือนเดิมเมื่อกี้นะกอดทีตัวลอยเลยนะคะ สงสัยอยากแรงแล้วกลับไปทานข้าวเหนียวเพิ่มเนี่ย
รักมากรักมาก
ใช่ขอบคุณมากนะคะ รักมากเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปีหน้าใกล้จะปีใหม่แล้วนะ ขออนุญาตอวยพรทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพราะสุขภาพที่แข็งแรงนะคือพื้นฐานของทุกอย่าง ถ้าวันนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรง มีแรงทำต่อแน่นอนนะคะ ปีหน้าขอให้รวยรวยรวยทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ